สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอบุญชิตครับผม ครับ อันนี้ก็มาหาลูกคัดเขาครับผมไปเข้ายา ตัวนี้ที่เดินข้างหน้าครับ อันนี้ของดีนะครับผม ภาษาพระกรรมฐานเรียกต้นโป้งเป้งครับ ภาษา ตำรับเราเรียกว่ารางจืดต้นครับ ที่หมอพงเคยโพสต์ไปถามคนนั้นคนนี้ครับผมก็คือเอาภาพไปจากผมนี่ครับผมนี่ครับผม มีที่เดียวแห่งเดียวครับ นี่ลูกยังไม่แก่ครับผม ครับนี่ครับผมรางจืดต้นครับลักษณะลูกเขาครับผม อันนี้พระกรรมฐานท่านจะใช้ลำต้นครับผม ไปทำเป็นลูกประคำครับ ครับนี่ครับผมลำต้นของเขาครับ ครับลำต้นไปทำลูกประคำอันนี้รางจืดต้นนะครับอันนี้จะแรงมากอันนี้รู้จักกันในวงพระกรรมฐานสายพระป่าครับผม ครับก็บอกการใช้กันมาสืบทอดกันมาครับผม ถ่ายกันเป็นรุ่นครับผมก็คือไปทำลูกประคำไปทำพวกช้อนพวกอะไรต่างๆครับผม ครับ พวก ที่แก้พิษจะได้ดีครับผมนี่ครับผม ครับนี่ครับผม ลักษณะของเขา รางจืดต้นครับ ไม่ใช่ต้นอิงหายไม่ใช่ต้น ที่ว่ารางจืดต้นที่เป็นแบบที่ว่าอะไรอิงหายอะไรนั้นไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ครับผม ครับ อันนี้หายากมากนะครับ ยากมาก เลยมันก็จะเป็นชิงชี่นะครับ ครับตัวนี้ครับผมชิงชี่ครับผม ครับนี่ชิงชี่ครับผมนี่ลำต้นของเขา ชิงชี่หนึ่งในยาห้ารากครับแก้ไข้ทุกชนิดครับผมนี่คือรางจืดต้นที่ให้ดูวันนี้ก็คือรางจืดต้นนะครับ ครับนี่คือรางจืดต้นครับผม ดูอีกครั้งนะครับผม ครับนี่ลูกของเขาครับ ป้าจะเมาเมล็ดเขาไปเพาะแต่ ประมาณเดือน มีนาเมษา ครับนี่ผมรางจืดต้นนะครับพันธุ์นี้จะแรงครับผมเคยใช้ครับผมมีที่เดียวแห่งเดียว ตามที่ผมรู้ครับ เหนือจดใต้ก็ไม่ค่อยเจอมาเจอที่นี่ผมเคยไปตามหาถึงประเทศลาวก็ไม่มีครับผมมีที่เดียวครับ แต่สถานที่ผมขอปกปิดไว้ก่อนครับผมครับต่อมานี่ก็เป็นเขยตายนะครับ อันนี้เป็นเขยตายครับผม ครับ เขยตายครับ บำรุงน้ำนมได้ดีครับผม ครับเขยตาย ชิงชี่ ครับนี่ชิงชี่ ชิงชี่ครับผม ครับ ที่มาวันนี้ว่าจะมานี่ครับผม ครับรางจืดต้นครับ เอาต้นเล็กเขาไปขยายพันธุ์ครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับรางจืดต้นครับวันนี้แต่ก่อนท่านอาจารย์หมอเกลิกครับ ท่านก็เคยใช้ท่านก็สั่งให้ผมหาให้แต่ไม่มีผมนี่ดูเมล็ดนะครับ รางจืดต้นนะครับ แต่พันธุ์นี้ภาษาบ้านเรียกว่าโป้งเป้งครับภาษาพระกรรมฐานอันนี้เป็นยาของพระกรรมฐานรู้จักกันในพระกรรมฐานที่เดินป่านะครับ จะทำลูกประคำครับผม เวลาสัตว์ที่มีพิษกัด ต่อยหรืออะไรต่างๆผมก็ฝนทาครับผม สุดยอดนะครับตัวนี้ครับผมลูกของเขายังไม่แก่ครับครับ ก้านของเขาจะยาวๆสีแดงๆครับ หมอพงษ์เคยเอาจากที่ผมถ่ายคลิปภาพนิ่ง แล้วก็ไปโพสต์ถามคนอื่นอยู่ครับ แต่ก่อนนี้ครับผม เมื่อปีที่แล้วจำไม่ผิดครับ นี่แหละครับผมรางจืดต้นนะครับผม ครับ สมุนไพรก็หลายตัวผมนี่รางจืดต้น ต้น อันนี้ก็รางจืดต้นนะครับ มีที่เดียวผม เป็นไม้พุ่มยืนต้นครับ2 ถึง 3 เมตรครับผม ครับ ดู ครับนี่ใบของเขา ลูกของเขา รางจืดต้นนะครับ พระกรรมฐานเอาไปทำลูกประคำทำเป็นช้อนครับผม ครับ ถอนพิษทุกชนิด โอเคนะครับผม ครับสวัสดีครับ